แบตเตอรี่รถ Ev ถูกลงมีผลต่อการดำเนินชีวิตของพวกเราอย่างไร ในช่วงเวลา สิบห้า ปีที่ผ่านมา ราคาของแบตเตอรี่สำหรับรถไฟฟ้า Ev ลดลงมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่ราคาสูงจนเป็นอุปสรรคใหญ่ในการพัฒนารถไฟฟ้า สู่ราคาที่สามารถจับต้องได้สำหรับผู้บริโภคทั่วไป การลดลงของราคานี้เป็นผลมาจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี การพัฒนากระบวนการผลิตที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงการเพิ่มขึ้นของปริมาณการผลิตที่สร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจขนาดใหญ่ หรือ Economic of Scale ซึ่งบ่งบอกถึงอะไรในอุตสาหกรรมรถยนต์ การเติบโตของรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถ Ev ที่เพิ่มขึ้นเมื่อราคาของแบตเตอรี่ลดลง รถยนต์ไฟฟ้าก็มีต้นทุนการผลิตที่ต่ำลง ส่งผลให้ผู้ผลิตสามารถตั้งราคาขายที่ต่ำลง ซึ่งช่วยกระตุ้นความต้องการในตลาด การลดต้นทุนแบบนี้อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้รถยนต์ไฟฟ้ากลายเป็นที่นิยมในหมู่ผู้บริโภคมากขึ้น ซึ่งจะเห็นได้จากยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทั่วโลก การเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมพลังงาน แบตเตอรี่ไม่เพียงแต่มีความสำคัญต่อรถยนต์ไฟฟ้า แต่ยังมีบทบาทสำคัญในระบบพลังงานหมุนเวียนอีกด้วย เมื่อราคาของแบตเตอรี่ลดลง ทำให้การเก็บพลังงานจากแหล่งพลังงานหมุนเวียน เช่นแสงอาทิตย์ ลม มีประสิทธิภาพมากขึ้น และมีต้นทุนที่ต่ำลง ซึ่งช่วยสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงการใช้พลังงานฟอสซิลไปสู่พลังงานสะอาดมากขึ้น ความสำคัญของการวิจัยและพัฒนา ความสำเร็จในการลดราคาของแบตเตอรี่เป็นตัวอย่างที่ดีของการลงทุนด้านวิจัยและพัฒนา หรือ อาร์ แอนด์ ดี ที่มีประสิทธิผล การวิจัยที่มุ่งเน้นการพัฒนาวัตถุดิบใหม่ๆ การปรับปรุงกระบวนการผลิต และการออกแบบแบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น เป็นสิ่งที่ผลักดันให้เกิดความก้าวหน้าในด้านนี้ การแข่งขันที่เพิ่มขึ้นในตลาด การลดราคาของแบตเตอรี่ยังช่วยเปิดประตูให้กับผู้ผลิตรายใหม่ที่ต้องการก้าวสู่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้า การแข่งขันที่เพิ่มขึ้นนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยเร่งความเร็วในการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ แต่ยังช่วยลดราคาของรถยนต์ไฟฟ้าในระยะยาวอีกด้วย ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยราคาของแบตเตอรี่ที่ลดลง การหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าแทนรถยนต์ที่ใช้พลังงานสันดาปหรือฟอสซิลมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น ซึ่งจะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมในระยะยาว การลดลงของราคาแบตเตอรี่รถไฟฟ้าในช่วงเวลา สิบห้า ปีที่ผ่านมา เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงอัตราการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอุตสาหกรรมรถยนต์และอุตสาหกรรมพลังงานโดยรวม สิ่งนี้ไม่เพียงแต่จะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของตลาดรถยนต์ไฟฟ้า แต่ยังเป็นแรงกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่วงกว้าง ครอบคลุมไปถึงการให้ใช้พลังงานสะอาดและการพัฒนาที่ยั่งยืนในอนาคตได้